สถานการณ์เลื่อนมิติโลก สาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า ยกระดับจิตวิญญาณ นำทางผ่านประตูมิติ สี่ สี่ โดย Ascension LightWorker โลกใหม่ ห้า มิติ เรากำลังอยู่บนจุดสูงสุดของการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึก ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ เคยรู้จักมา งานหลักของเราก็คือการยกระดับความถี่ของตนเองต่อไป เมื่อแต่ละบุคคลตื่นรู้ และก้าวเข้าสู่แก่นแท้ อันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง พวกเขาจะกลายเป็นประภาคารแห่งแสง บนเครือข่ายพลังงาน แห่งจิตสำนึกที่เชื่อมโยงถึงกัน เมื่อมีแสงสว่างเพียงพอ เครือข่ายนี้ก็จะถูกเปิดใช้งาน และโลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า พลังงานจะเข้มข้น และน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เมื่อผู้ที่ยกระดับจิตวิญญาณ นำทางผ่านประตูมิติสี่สี่นี้ ช่วงระยะเวลาของดาวเคราะห์นี้ อาจนำมาซึ่งอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งความคาดหวัง ความคิดถึงอดีต ความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น และการเร่งกระบวนการตื่นรู้โดยรวม เหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญ ได้แก่ การสิ้นสุดของดาวพุธโคจรวิปริต วันที่ เจ็ด เมษายน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาสำหรับการไตร่ตรอง การตั้งค่าใหม่ การทบทวน และการฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงในระดับกลุ่ม การค้นพบตนเอง และการเริ่มต้นใหม่ อิทธิพลจากจักรวาลเหล่านี้ จะนำทางพวกเราทุกคนไปสู่การเยียวยาบาดแผล จากบรรพบุรุษ และอดีตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นำไปสู่การปลดปล่อยส่วนบุคคล และการฟื้นฟู เสริมพลังให้ผู้ที่กำลังยกระดับจิต ได้เริ่มต้นการเดินทาง แห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อรวมตัวกับตัวตนที่สูงขึ้น และค้นพบตนเอง การเปลี่ยนแปลง การจัดตำแหน่งดาวเคราะห์ สี่ สี่ ทำให้ผู้ที่กำลังยกระดับจิตจำนวนมาก เปลี่ยนจากระดับการรับรู้ สาม มิติไปสู่ สี่ มิติ สี่ มิติไป ห้า มิติ นำไปสู่การเดินทาง ออกจากเขตความสบายตามปกติของเรา อาจมีประสบการณ์ของความกระสับกระส่าย อารมณ์แปรปรวน ความสับสน ความเหนื่อยล้าทางร่างกาย และความอ่อนเพลีย ขณะที่คุณเปลี่ยนผ่านสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นมาก ระยะนี้คือการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตนเอง การเข้าใจ รักแท้ การปล่อยวางอดีต และการตั้งเจตนา ขอบเขตและมาตรฐานใหม่ที่ชัดเจน โอบรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ในขณะที่เราก้าวไปสู่การเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวตนที่กำลังตื่นรู้ ในปี สองพัน ยี่สิบห้า ทุกประสบการณ์ชีวิตไม่ว่าจะบวกหรือลบ ล้วนมีจุดประสงค์ที่สูงส่งกว่า และสอนบทเรียนอันมีค่า โดยไม่คำนึงถึงการรับรู้ ผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตของเรา ด้วยเหตุผลอันมีค่า นำทางเราไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ทางบุคลิกภาพ และจิตวิญญาณของเรา การเติบโตและการเติมเต็มโดยการใส่ใจผู้คนรอบข้าง ทำความเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และโอบรับทั้งความสุข และความเจ็บปวด เราจะสามารถชื่นชม การเดินทางของเรา และบทเรียนที่มันนำมาให้ได้ การเติบโตเป็นกระบวนการที่สวยงาม และมีเป้าหมาย ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะ สำหรับแต่ละบุคคลที่กำลังตื่นรู้ นำพาเราไปสู่จุดประสงค์ที่สูงส่ง และจุดหมายปลายทางสูงสุด ในช่วงที่ดาวเคราะห์มีพลังงานสูงขึ้นนี้ ผู้ที่กำลังยกระดับจิตจำนวนมาก กำลังประมวลผล และเยียวยาประเด็นการทอดทิ้งตนเองการปลดปล่อยและการเยียวยา การพึ่งพาอาศัยกัน การเอาใจผู้อื่น การมีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน การดูแลผู้อื่นมากเกินไป การพยายามแก้ไขผู้อื่น การให้มากเกินไป การทำหน้าที่มากเกินไป การพิสูจน์คุณค่าในตนเอง การเงียบเพื่อรักษาสันติภาพ หรือหลีกเลี่ยงความขัดแย้งการเลิกเดินบนเปลือกไข่ หรือการอดทนต่อความเป็นพิษ ในความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อและมิตรภาพ การเลิกไล่ตาม หรือรู้สึกสิ้นหวังในความรัก ความสนใจ และการยอมรับ การเลิกเป็นในสิ่งที่ผู้อื่น ที่ไม่ยอมทำงานภายในของตนเอง ต้องการให้เป็น การเลิกทุ่มเท และมอบสิ่งที่ดีที่สุดของตนเองให้กับผู้อื่นโดยหวังว่าพวกเขาจะตอบแทน เพราะพวกเขาน้อยครั้งนักที่จะทำ และไม่เคยทำเลย การเลิกให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า แก่ผู้ที่ทำร้ายคุณซ้ำๆ โดยหวังว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ ดวงวิญญาณที่กำลังยกระดับ สามารถใช้โอกาสที่สูงส่งนี้ ในการรับรู้ เยียวยาและปลดปล่อยอดีต เพื่อการพัฒนาตนเองในระดับที่สูงขึ้น การใส่ใจกับเหตุการณ์บังเอิญที่มีความหมาย ซิงโครไนซิตี้ และความฝันเพื่อรับข้อมูลเชิงลึก และคำแนะนำอันมีค่า และสูงส่งในช่วงเวลา แห่งการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทาย แต่สุดขั้วนี้ จงเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของคุณมีแผนการ และแม้ว่าคุณยังมองไม่เห็นมันทั้งหมด จงรู้ว่าทุกสิ่งจะคลี่คลายไปตามที่มันควรจะเป็น เมื่อคุณก้าวหน้าบนเส้นทางแห่งแสงสว่างของการตื่นรู้ คุณอาจมีความรู้สึกไวต่อผู้คนและสถานการณ์ในจิตสำนึกที่ต่ำกว่าอย่างมาก ทำให้สิ่งที่เคยทนได้ กลับรู้สึกว่าบางครั้งทนไม่ได้และท้าทาย การดำเนินการปกป้องพลังงาน ความเป็นอยู่ที่ดี และความสงบของจิตใจของคุณ จงเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ และคงความเป็นตัวของตัวเอง และสอดคล้องกับความเป็นศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ทำตามหัวใจของคุณ และศรัทธาในทิศทางที่คุณกำลังมุ่งหน้าไป เพราะพรและผลประโยชน์มากมายรอคุณอยู่ ความทรงจำเชิงลบในอดีต สามารถมีอิทธิพลต่อปัจจุบันของเรา บดบังมุมมองของเรา ด้วยความกลัวที่ฝังลึก จงอ่อนโยนกับตัวเอง เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเอง มองเห็นความจริงท่ามกลางหมอกควันของจิต ในช่วงดาวเคราะห์นี้ เราคาดหวังได้ถึงการสิ้นสุด การตระหนักรู้ และการเปลี่ยนทิศทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับการฟื้นฟู การตั้งค่าใหม่ และความก้าวหน้า เราคาดหวังได้ถึงการปิดฉาก การปลดปล่อยพลังงานลบที่ตกค้าง การขยายตัวอย่างมีสติ ในด้านบวก การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว ทำความเข้าใจว่า โชคชะตาคลี่คลาย ผ่านการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนทิศทาง โดยทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมีจุดประสงค์ และเหตุผลที่สูงส่งกว่า บางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อเป็นบทเรียนหรือเพียงชั่วคราว ในขณะที่คนอื่นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต คาดหวังการยกระดับ การพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เมื่อชีวิตในจิตสำนึกห้ามิติ ระดับถัดไปกำลังทำงานเพื่อแสดงตนในความเป็นจริงทางกายภาพภายนอก ต้อนรับประตูมิติแห่งจักรวาลใหม่นี้ ด้วยความกล้าหาญ ความอดทน การเปิดใจ และทัศนคติเชิงบวก สำหรับผู้ที่กำลังยกระดับจิตหลายคน โลกทั้งใบของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และมันสามารถเปลี่ยนได้จากภายในสู่ภายนอกเท่านั้น คุณคือหนึ่งในผู้บุกเบิกการตื่นรู้ของดาวเคราะห์ดวงนี้ ด้วยเหตุนี้ คุณคือผู้ที่จะเป็นตัวแทน และแสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นคนแรก ด้วยรักและการอุทิศตนในการบริการแห่งการตื่นรู้ที่มาของแรงบันดาลใจ โดย Ascension Lightworker สรุปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจิตสำนึกมนุษย์ไปสู่โลกใหม่มิติที่ห้า โดยเน้นย้ำว่าผู้ทำงานแสงสว่าง Lightworker มีบทบาทสำคัญในการยกระดับความถี่ของตน และเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก ช่วงเวลาปัจจุบัน โดยเฉพาะเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เป็นช่วงที่พลังเข้มข้น ทำให้เกิดทั้งความท้าทาย เช่นความเหนื่อยล้า ความสับสน และโอกาสในการเติบโต การเยียวยาบาดแผลในอดีต เช่นการพึ่งพาผู้อื่น การไม่เห็นคุณค่าในตนเอง และการค้นพบตนเอง สิ่งสำคัญคือ การไว้วางใจกระบวนการ ทำงานจากภายใน Inner Work ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ปกป้องพลังงานของตนเอง และเข้าใจว่าทุกประสบการณ์มีบทเรียน เพื่อนำไปสู่จุดประสงค์ที่สูงกว่า การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นจากภายในตัวเราแต่ละคนก่อน ที่จะปรากฏเป็นความจริงภายนอก โลกทั้งใบของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และการเปลี่ยนแปลงนั้น เริ่มต้นได้จากภายในสู่ภายนอกเท่านั้น Jit Oneness แปลและเรียบเรียง
ที่อื่นไกล
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมตื่นรู้ไปด้วยกัน
ดวงที่ดวง รักเมตตาประคับประคอง
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ปรองดองสายสายสัมพันธ์สู่การตระหนัก
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว